สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ ขออนุญาตรีวิวสินค้านะครับ สินค้าสินค้าเป็นงานสั่งทำนะครับ จาก คุณสุมนนะครับ คุณสุมนคำเลืองนะครับ สาธารณสุขอำเภอ ขุนยวมนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ เล่มนี้เป็นเล่มที่หกเลยนะครับ ที่ท่านไว้เนื้อเชื่อใจสั่งทำมานะครับ อันนี้เหล็กตลับลูกปืนซุปเปอร์เหล็กตลับลูกปืนนะครับ โบวี่นะครับ ยาวสิบนิ้วนะครับ เป็นงานสั่ง จากท่านสาธารณสุขอำเภอ ขุนยวมนะครับ คุณสุมนนะครับ ท่านใจดีมากเลยนะฮะ เล่มนี้เล่มที่หกแล้วครับ สินค้ายังไม่ส่งท่านโอนตังมาเรียบร้อยแล้วครับ ได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณสุมนนะครับ โบวี่ครับ ยาวสิบนิ้วตามที่ท่านสั่งนะครับ ด้ามยาวหกนิ้วนะครับ สันนาแปดมิลครับ ครับ เราใส่หมุดทองเหลืองให้แน่นหนาครับ ไม่ต้องกลัวหลุดครับ ด้ามไม้พยุงไอ้ด้ามไม้ประดู่นะครับ โบวี่ครับ ประมาณนี้นะครับ คมครับ ครับขาดครับตัวไม้ไผ่ครับ ครับ ครับ หลังจาก ใส่ไม้ไผ่แล้วนะครับ ยังเหมือนเดิมครับ ครับ เริ่มทยอยส่งแล้วนะครับ งานที่ตกค้างท่าน ที่ชื่นชอบเหล็กตลับลูกปืนนะครับ เราจะทยอยส่งไปเรื่อยๆนะครับ ทุกวันนะครับ นี้ คุณสุมนนะครับท่านเรียกร้องมาอยากได้ ผูกเชือกให้ด้วยนะครับรัดเข็มขัด ทำให้ตามที่ท่านสั่งเลยนะครับ งานก็เสร็จพร้อมส่งวันนี้นะครับ ต่างท่านโอนมาผมได้รับเรียบร้อยแล้วครับ คุณสุมน คำเรือนะครับสาธารณสุขอำเภอบาง อำเภอขุนยวมนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ โบวี่ยาวสิบนิ้วนะครับ เหล็กตลับลูกปืน สวยงามนะครับ สินค้าจะเดินทางไปหาท่านตอนบ่ายนี้นะครับ เตรียมตัวรอรับได้เลย ขอขอบพระคุณที่ท่านไว้เนื้อเชื่อใจสั่งทำนะครับ ขอบคุณครับ ขอขอบคุณนะครับ